โดย
อืม คิดเองบ่ความคิดอันนี้ไปขายอันนี้
คิดเอง
อืม
นอนคิดว่าเราอยู่ก็มันบ่มี เราก็อยากหาเงินไปเรียน
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าง บางเทื่อก็อยากไปดินแหน่ ไปดินใหม่
อืม โดยเพราะว่าไปดินใหม่นี่ก็น่าสิได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังเนาะ
อยู่
โดย
เราอยากหาเงิน
อือฮึ
แบบไปเรียนนี่เราก็ แม่มื้อเช้านี้ก็ให้10,000เราก็ยังซื้อบ่เบิดซ้ำ
โดย
เราอยากหาเงินไปโรงเรียน
อือฮึ
หาเงินมาซื้อได้ซื้อง่ายพอได้แต่ละมื้อ
อือฮึ โดย
เราอยู่ล้าล้าก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใด
อืม
เราก็ต้องหา เพราะว่าเงินมันบ่ได้แล่นมาหาเราเอง เราต้องอยู่ด้วยสองมือสองตีนของเรา
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพออกมา เห็นบ่าวบุญกับน้องหมวยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ สบายดี
สบายดี กำลังเรียนหนังสืออยู่
โดย
ยังมีตังนั่งบ่นี่
บ่มี
เอา
ฮักแหละ
ฮักเลย
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้เนาะมานำเสนอโตอยู่กับ น้องหมวยเพิ่นกำลังเรียนหนังสืออยู่ทำการบ้านอยู่ซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้พบพ้อกันก็หลาย มื้อหลายเดือนเลยพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่ว่าเข้ามาเยี่ยมยาม ถามไถ่กับน้องมวยเพราะว่ามีทาง FC พี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ อยากให้มาบุญเข้ามาหาเพิ่นเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่บุญก็เฮ็ดหน้ายี้หน้าหยึงพี่น้องเอ้ย เจ็บกระเพาะพี่น้องกระเพาะขึ้นเนาะ ขออนุญาตน้ำพี่น้องหลายแน่นอยู่ตอนนี้เนาะก็เลยอดเอาก่อนเนาะมาหาน้องมวยก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีมี ทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นให้วุ้นนี่เนาะซื้อ เครื่องอยู่ของกินก็คือไข่เนาะหนึ่งแตะ แล้วก็มีมาม่าเนาะหนึ่งแก๊ส แล้วก็ขนมพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวกับน้องมวย เนาะว่าเป็นจั่งใดแน่บ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้ออะไรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหลายมื้อแล้วเนาะ หลายเดือน
รายเดือน
ในรอบหลายเดือนพี่น้องเอ้ยที่ว่าบุญบ่ได้มา เยี่ยมยามน้องมวยเป็นไดคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่
คิดฮอดคือเก่า
คิดฮอดคือเก่าเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่าหยังพี่น้องบุญบ่ได้มากะ น้องหมวยเพิ่นไปเรียนเนาะ เวลาเพิ่นไปเรียนน่ะเฮาผัดมาแล้วบ่เห็นเพิ่นเนาะ เขามาอยู่คือมาหาทางแม่ปุ้งมาหาทางน้องน้อยเพิ่นก็เขามาอยู่เนาะ แต่ว่าบ่เห็นน้องหมวยเนาะเพิ่นก็ไปเรียนเนาะ
โดย
มาเลิกเรียนมาก็ค่ำแล้วเนาะ
โดย
นอกจากนี้เวลาบ่าวบุญมาก็ต้องค่ำๆแล้วนี่จึงได้พ้อเพิ่น เนาะก็เลยเข้ามาหาทางเพิ่น มาเยี่ยมมายามถามข่าวเป็นไงแหละเนาะ การอยู่การเรียน คือว่ามีแผนสิค้าขายหยังบ่
ก็คิดไว้ในใจอยู่
บ่
โดย
ว่าสิขายหยังก็
เราอยากขายอันนั้น เราอยากขายน้ำหวานยามร้อน มันเข้ากับอากาศ
อ๋อ
โดย
อยากขายน้ำหวานยามร้อนเนาะ
โดย
ใจน้องอยากขายเองบ่
อยากขาย
อืม
เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์
เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็พอได้ ไปขายเนาะ
โดย
โดยคิดว่าสิไปขายแถวใดขายในหมู่บ้านนี่บ่
โดย ขายบ่อนแม่ไปขายแต่กี้
อืม อืม น้ำหวานแบบประเภทแบบใดน้ำหวาน น้ำหวานแบบกะแล่มหยังนี่บ่หรือว่าน้ำหวานแบบเป็นถุง
กะแล่มก็ได้
กะแล่มจะเอาได้มันบ่มีตู้เย็น
<laughs>
เนาะ
โดย บ่มีตู้เย็น
มีแต่น้ำหวานนี่ที่ว่าเป็นถั่วดำถั่วเขียวน้ำ เป็นวุ้นๆน่ะเนาะ
โดย
เอาไปหาอยู่ตลาดแล้วมาขายบ่
โดย
ขายต่อเนาะ แล้วก็แช่ใส่ถังน้ำก้อนแล้วเนาะ
โดย
คิดเองบ่ความคิดอันนี้ไปขายเอง
คิดเอง
อืม
นอนคิดว่าเราอยู่ก็มันบ่มี เราก็อยากหาเงินไปเรียน
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าง บางเทื่อก็อยากไปดินแหน่ ไปดินใหม่
อืม โดยเพราะว่าไปดินใหม่นี่ก็น่าสิได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยังเนาะทางสร้างมันก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่หั้นนะเนาะแล้วก็อากาศมันร้อนแหน่เพิ่นคือสิซื้อกินอยู่ดอกเนาะ
โดย
อย่างน้อยๆก็มีแต่ขายให้สร้างก็ยังดีเนาะแต่ว่าน้องมาก็เลาะในหั้นคือสิได้ขายอยู่ดอกเนาะ
โดย
เพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ยคือไปหั้นก็เรือนน้องน้ำใสเพิ่นก็สร้างมันก็ยังเฮ็ดเรือนอยู่เนาะ ถ้าไปหาเลาะท้าตอนนั้นก็คือสิได้ขายอยู่ กับทีมงานสายบุญเราก็ พวกยูทูบเบอร์เนาะก็ไปออกเข้าออกเข้าออกก็คือสิได้ขายอยู่ดอก หากใจคิดอยากเฮ็ดเนาะ
โดย
โดย หากขายแต่ช่วงเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
โดย
พอได้ มีรายได้ไปโรงร่ำโรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมีทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยหั้นแหละเนาะเพิ่นอยากให้บุญนี่มาถามเบิ่ง โอ้ดอกมวยความคิดแบบว่าอยากค้าอยากขายอยากเป็นแม่ค้าเนาะเพิ่นก็โอ้ยให้มาบุญน่ะมาสัมภาษณ์เบิ่งแหน่มาถามเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใดแหน่อยากขายคิดความคิดอยากขายน่ะญ้อนหยังพี่น้องเอ้ย ญ้อนหยังว่าอยากขายเครื่องขายของนี่ความคิดของเจ้า
ຍ້ອນน้องหมวยอยากขายเครื่อง น้องหมวยก็มื้อคืนนี้ก็นอนคิดอยู่
โดย
เราอยากหาเงิน
อือฮึ
แบบไปเรียนนี่เราก็ แม่มื้อเช้านี้ก็ให้10,000เราก็ยังซื้อบ่เบิดซ้ำ
โดย
เราอยากหาเงินไปโรงเรียน
อือฮึ
หาเงินมาซื้อได้ซื้อง่ายพอได้แต่ละมื้อ
อือฮึ โดย
เราอยู่ล้าล้าก็บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใด
อืม
เราก็ต้องหา เพราะว่าเงินมันบ่ได้แล่นมาหาเราเอง เราต้องอยู่ด้วยสองมือสองตีนของเรา
โดย โดย
โดย
ก็คือความคิดของมวยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า สำหรับบุญก็โอเคเนาะโอเคสำหรับความคิดของมวยอยาก ได้อยากมีเนาะ
โดย
ดีกว่าเฮาวันเสาร์อาทิตย์อยู่ล้าๆเนาะหาใจถิ่มล้าๆเนาะ
โดย โดย
ก็ดีใจพี่น้องที่ว่าน้องมวยเพิ่นคิดแนวนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องบุญขออนุญาตหันกล้องหลังให้ก่อนเพราะว่ากล้องนี้มืดแล้วเนาะ
โดย
หน้าน้องมวยดำเข้าดำเข้าแล้ว หน้าบุญก็แลเข้าแลเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอเคพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้โซลาร์เซลล์เฮากำลังเปิดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้โซลาร์เซลล์บ่เปิดเนาะก็คือมันมืดแน่นอนเนาะ
โดย
ได้ยังกินแรงมื้อนี่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อน้องเด้อ
ตอนนี้ต้องซื้อหมู่
บ่
โดย
ของซื้อไผน้องตุ๊กบ่
น้อง วอนมณี
น้องวอนมานี่
โดยยืมปึ้มหมู่มากาย
โอ้บ่ได้ ความงามบ่ได้แพ้กันนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยอันนี้ต้องซื้อของหมู่ พี่น้องเห็นอยู่บ่ได้เนาะ อันนี้ของน้องมวยพี่น้องเอ้ย งามเนาะ แบบ โอ้ต่างกันหลายครับบุญที่เขียนกี้พี่น้องเอ้ย น้องเขียนตัวน้อยเนาะแต่ว่าละเอียดดีพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นวิชา
วิชาภา เอ้ย ภูมิศาสตร์
วิชาภูมิศาสตร์ กำลังเขียนบทรายงานส่ง อื่นเนาะ
โดย
โดย ดีใจหลายพี่น้องว่าบุญมาเห็นกะ บ่แม่นจัดฉากตัดภาพได้พี่น้องเลยเนาะ ว่าบุญอย่างมากเห็นเพิ่น เรียนหนังสือเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าน้องเพิ่นก็มีความตั้งใจสูงอยู่เนาะ ความฝันน้องอยากเป็นหยังก็
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
โดย
คือกันกับน้องมะลิเลยพี่น้องเอ้ยรู้จักน้องมะลิบ่
รู้จัก
รู้จักบ่
โดย
น้องมะลิเพิ่นอยู่ม.3 บ่
โดย ห้อง33
ห้อง33
โดย
เป็นแบบเป็นหมู่สนิทกันบ่หรือว่าเป็นแค่คนรู้จักกัน
ก็ เป็นคนรู้จักกัน
โดย
โดย ไปก็บางเทื่อก็ถามกัน
ถามกันอยู่รู้จักกันอยู่เนาะ
โดย
ว่าวนก็ได้ถามทั้งน้องมะลิเพิ่นอยู่รู้จักน้องมวยบ่เพิ่นว่ารู้จักอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้องมวยเรียนอยู่ม.2 เนาะ
โดย
เป็นได้เกรดการเรียน
ดี
ดีอยู่เนาะมัก 10ตลอดบ่
โดย ก็มีอยู่ มัก7มัก10ก็มีอยู่
ต่ำสุดเท่าใดก็
ຕຳ
วิชาใดได้มัก คะแนนสูงกว่าหมู่วิชาใดเจ้าเรียน
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
โดย
ธรรมศาสตร์เนาะ
โดย
อืม โอเคโอเคภาษาอังกฤษเด้
ພາສາອັງກິດກໍໄດ້ຢູ່ ມ.7
มักเจ็ด
ໂດຍ
อืมโดยโดย อ่า ว่าถ้าว่าเรียนภาษาอังกฤษนี่น้องมักเรียนอยู่บ่
ຮຽນພາສາອັງກິດກໍມັກຢູ່
มักอยู่เนาะ
ໂດຍ
อืม
ເພາະວ່າມັນອັນນັ້ນ ເຮົາໄປໃສກໍເຮົາຊິໄດ້ອ່ານອອກ ເພາະວ່າຖ້າມີຄົນແບບວ່າເຮົາແບບເຂົາເປັນພາສາອັງກິດນີ້ ສົມມຸດເຮົາມາຫຼອກດ່າເຮົາເດ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເດຊະ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ໂດຍ ເຮົາເປັນແບບພໍເປັນບໍ່ ຫຼືວ່າແບບ
พออ่านออกเขียนได้เนาะ
ໂດຍ ເພິ່ນເວົ້າມາເຮົາກໍຍັງແບບ
ครับ
ຮູ້ ພາສາ
บางเทื่อ ฝรั่งมาต่างชาติมาเนาะนักท่องเที่ยวถามทาง
ໂດຍ
มีแต่บ่จักใส่หัวอย่างเดียวน่ะมันก็จักแนวใดเนาะคือกับบ่บุญเลยพี่น้องเนาะ
ໂດຍ
คือความรู้สึกในตอนนั้นเนาะต่างชาติหรือว่าฝรั่งเพิ่นได้มาเที่ยวบ้านเฮานะ บางเทื่อเพิ่นถามทางเนาะสิไปหั้นไปนี่นะโอ้ยคือกับตัวเองแหละ แบบว่ามีความรู้สึก อึดอัดใจเนาะแบบว่าเฮาอยากตอบได้หั้นนะจะฮู้ตอนนั้นน่ะเพิ่นเว้าหยังนะพี่น้องเอ้ยแต่ฮู้อยู่เพิ่นถามทางแบบ
ໂດຍ
ไปหั้นไปนี่นะแต่ว่าตอบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
แบบว่าถือกับตัวเองแล้วมันแบบ นั่นแหละเนาะมันตอบเพิ่นบ่ถูก มีแต่ว่าโนอย่างเดียวเลย <laughs> เซโนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยดีแล้วเนาะอ่านออกเขียนได้พอได้เพิ่นถามทางพอได้ฮู้เนาะ
ໂດຍ
อืม โดยๆแต่ว่าถ้าเป็นแพทย์เป็นหมอนี่เราต้องเรียนภาษาอังกฤษเก่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าหยังการเรียนแพทย์เนาะเพิ่นก็ ต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วภาษาอังกฤษเนาะ
ໂດຍ
อืม เป็นความฝันอันเดียวกันกับน้องมะลิเลยพี่น้องเอ้ยน้องมะลิเพิ่นที่ว่าวุ่นซอยเรือเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นก็ อันนั้นก็อยากเป็นแพทย์คือกันอยากเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะ ญ้อนหยังน้องอยากเรียนแพทย์เป็นหมอ
ก็บางเทื่อเราแบบอยากช่วยผู้คนที่เจ็บเป็น หรือว่าพ่อแม่เราเป็นหยังก็ตาม
อืม โดย
เราก็ช่วยเพิ่นได้ โดย ช่วยเบิดทุกคนเลยในโลกนี้ที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่น
อืม โดย ดีใจดีหลายพี่น้องเอ้ยเนาะคือตอนนี้มาบุญมาหาน้องก็เจ็บกระเพาะอยู่ตอนนี้พี่น้องจักเฮ็ดจั่งใด เนาะก็มีแต่จะออกไปนี่ไปหากินยาก่อนพี่น้องเอ้ย เจ็บตั้งแต่ เมื่อวานนี่เนาะ มาแต่เซโปนเจ็บเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็เจ็บ แบบว่าเจ็บพร้อมหุ่มอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิอาการบ่บุญเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกระเพาะบ่บุญนี่ก็เป็นมาโดนแล้ว เนาะ ไปซักยามื้อเช้าก็2เข็มเนาะ บ่ปัวยากอยู่กระเพาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่คลำกินน่ะนะมักกินตำแตงกินตำบักหุ่งนี่เรียบร้อยเลย
บ่ได้เลย <chuckles>
บ่ได้เนาะกินเผ็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เราเบียนแห้งแล้วเนาะ มาวันนี้ก็บ่บุญซื้อนี่มาให้เด้อ มีขนมเนาะ
โดย
แล้วก็ ไข่เนาะ แล้วก็ มี น้องมัว
ใจบ่าวบุญเด้อ
โดย น้องมัวไปเรียนแต่ละมื้อนี่ใช้เงินจักพันต่อมื้อจักกีบ
บางมื้อก็แม่ให้10,000บางมื้อก็แม่ก็ให้15โดย15ก็บ่เบิดซ้ำ เราบ่ได้ซื้อหยัง เราซื้อกินแต่น้ำ
อืม
แต่เรียนนี่4 ชั่วโมง แต่ว่าเราบ่อยากหยัง บางมื้อเราบ่ได้กินข้าว เราก็ขอเงินนำแม่15ไปโรงเรียน เราก็ซื้อข้าวกล่องกินอยู่โรงเรียน
โดย อ๋อ 15,000บ่เบิดเลย
เบิดบางอย่างก็เบิดแต่10,000 5,000ก็เอาไว้ไปมื้ออื่น
ข้าวกล้องเพิ่นค่าแต่ในโรงเรียนน่ะ
12
12
โดย
12ก็เหลือ 3,000
โดยเหลือสาม
ซื้อน้ำ น้ำพออยู่บ่
จอกสองก็มี
น้ำเด้
โดยแต่ว่ามันเป็นจอกน้อย เราก็บ่อิ่ม <chuckles>
คือน้ำตู้กูเสือนี่ 5,000 หรือ 3,000 นั่นแหละเนาะ
โดย
โดย บางเทื่อก็บ่ได้กินข้าวมากินข้าวอยู่เรือน
โดย
มีบ่มื้อบ่ได้กินข้าวเลยนี่
มี
เป็นหยัง
เช้านี้ก็บ่ได้กิน
เป็นหยังคืออด
เราฟ้าวไปโรงเรียน
อืม
เราแบบตื่นลุกมาก็แม่นไปยู้น้ำ
อืมอยู่น้ำอยู่ไส
ยู้น้ำอยู่ลุ่ม
อ๋ออยู่นี่นี่บ่
โดย แล้วก็อาบน้ำนุ่งเครื่อง เตรียมปึ้มแบบโมงผัดไว
อืม
เราก็ย้านอาจารย์เข้าห้องแล้วอาจารย์บ่ให้เข้า
อืมตื่นจักโมงตอนเช้าน่ะ
มันกายเวลา 6 โมง
6 โมง
ยู้น้ำก็เพื่อตักเพื่อนั้นมันผัดนอน
อืม สวยเลยบ่ได้กินบางมื้อก็เนาะ
โดย บ่ได้กินเลย
มันบ่ได้กินข้าวท้องบ่อิ่ม สมองมันก็บ่แล่นแล้ว มันก็ถือว่าสุขภาพเราบ่แข็งแรงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าน้องบ่กินข้าวกินน้ำเราต้องกินข้าวเช้า
โดย
อิ่มๆแล้วก็ไปเรียนแล้วคิดหยังก็ปลอดโปร่ง เนาะ ลองเบิ่งเด้อลองกินเบิ่งเทื่อได้
โดย
เรียนเก่งกว่าเก่าได้ แต่ว่าเราบ่หิวข้าวโอ้ยหิวข้าวแล้วสมองบ่แล่นนะ <laughs> โดยๆพี่น้อง
คิดหยังบ่ออกเลย
อืม เอาซะเนาะ
โดย
หากบ่ได้เรียนพิเศษเป็นหยังเนาะบ่ได้เรียนเนาะ
บ่ได้เรียน
อืม
อาจารย์ให้คนเรียนแม่นคนที่บ่เป็นเท่านั้น บ่เป็นจักดี้เลย
ต้องให้เรียนพิเศษ
โดย
โดย อันนี้คือเฮ็ดบทเรียนรายงานมื้ออื่นบ่
ເພາະວ່າອາຈານເພິ່ນຊິກວດປຶ້ມ ບາງເທື່ອເຮົາເສັງມາແລ້ວເຮົາຕົກ ມັນຍັງວ່າມີຄະແນນກວດປຶ້ມ.
โดยพี่น้องเอ้ย เนาะดีใจหลายมาหาน้องมวยมื้อนี้พี่น้องมีความตั้งใจสูงแล้วก็พัฒนาการการเว้าการจาแตกต่างกับเมื่อก่อนหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอาบุญก็ลองมาสัมผัสเบิ่งแล้วก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นแบบว่า ครั้งนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องก็สิได้รับได้ชม คือกับอาบุญหรือบ่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่บุญมาร่วมกับเพิ่นเมื่อกี้นะก็ความเว้าความจาก็บ่ได้แม่นเป็นได้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้แบบมีการพัฒนาการเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ໂດຍ
เนาะและมีความคิดที่ว่า ในด้านบวกหลาย
ໂດຍ
นะ ชมได้ที่ได้น้องได้เกรดดีอยู่เรียนกันเนาะ ดีใจหลาย ก็เลยมาถามมื้อนี้นะทั้งพี่ใจดีเพิ่นว่าอยาก เห็นน้องมัวว่าอยากค้าอยากขายว่าซั่นเนาะ อยากขายน้ำหวานเนาะ
ໂດຍ
ในเวลาพักเรียน
ໂດຍ
คือวันเสาร์วันอาทิตย์ พี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่ได้ไปโรงเรียนไปหาเลาะขาย ดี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 ลองเบิ่งเด้อ
ໂດຍ
ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าก็ต้องสู้แน่แหละพี่น้องสิได้เงิน มันบ่มีหยังว่าได้มาง่ายๆดอกเนาะ
ໂດຍ
ที่ว่าได้เงินมาเนี่ยโอ้ต้องสู้ แดดสู้ฝนสู้ทุกๆอย่างเนาะ ที่ว่าจะได้
ສູ້ ຊົນ
แม่นสู้ซนทุกอย่าง สิได้เงินมาง่ายๆน่ะบ่แม่นของง่ายคือน้องเว้าหั้นแหละเนาะถ้าว่าบ่ไปหาเงินก็บ่ได้มาหาเราได้
ໂດຍ
เพราะฉะนั้นเพิ่นสิเอิ้นว่าหาเงินเนาะ
ໂດຍ
โดยเอาสำหรับมื้อนี้ก็วุ้นก็มีซื้อมีแก๊สหนึ่งเนาะมีนี่คือว่าตั้งในกล่องอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็ไข่หนึ่งแตะเด้อแล้วก็ขนม แล้วก็เงินเหลืออีกเนาะขอบคุณสิให้ไปให้น้อง ให้น้องไปซื้อกินไปโรงเรียนเนาะ100,000 กีบเหลือจากซื้อขนมซื้อมี
ໂດຍ
ซื้อไข่เนาะ ให้น้องรับไปเด้อไปเป็นค่าไปโรงเรียนค่าข้าวค่าน้ำ
ໂດຍ ຂອບໃຈ ເດີ້
ให้น้องมวยขอบคุญขอบคุณทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ
ໂດຍ
โดยขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่ที่ว่าเพิ่นคิดเห็นเนาะ
ໂດຍ
เนาะโดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีหลายๆเด้อที่คิดเห็นน้องหมวย คนตาดำๆคนหนึ่งที่บ่มีพ่อ โดยน้องหมวยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
โดย
ให้มีแต่เงินแต่คำหลั่งไหลเข้ามาให้พี่อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย โดยก็ขอขอบใจทาง
<laughs> โดย
พ่อบุญหลายๆเด้อโดย
โดย <laughs>
ขอให้พ่อบุญอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทางด้านครอบครัว โดยให้เป็นสะพานบุญของทุกๆคนตลอดไปเด้อ
นะ สาธุเนาะ ดีใจเนาะหรือว่าพอบุญมาเห็น ລູກໝວຍເນາະ ໄດ້ມີຄວາມຕັ້ງໃຈສູງຂຶ້ນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະນ້ອງໝວຍເຫັນບ່າວບຸນນີ້ກໍຄິດເຫັນພໍ່ເລີຍເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ກະໃຫ້ນ້ອງສູ້ໆຕໍ່ໄປເດີ.
ໂດຍ.
ເຖິງວ່າພໍ່ບໍ່ຢູ່ນຳ ກະມີແມ່ ກະມີ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ເພິ່ນຄອຍເບິ່ງສະໜັບສະໜູນ.
ໂດຍ.
ຄົນດຸ ຄົນໝັ່ນ ຄົນມີຄວາມຕັ້ງໃຈຢູ່ແລ້ວເດີ. ໃຫ້ຈຳຂອງຄຳບ່າວບຸນໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ອົດຕາຍ ຖ້າວ່າເຮົາຍັງດຸຢູ່ ແລະເຮົາມີຄວາມຕັ້ງໃຈ.
ໂດຍ.
ຫ້າມທໍ້ຫ້າມຖອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດເຮົາມີວັນຂ້າງໜ້າແນ່ນອນ ໃຫ້ເຊື່ອໝັ້ນໃນຕົວນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆຕໍ່ໄປເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ໃຫ້ທໍ້ໃຫ້ຖອຍເນາະ. <laughs> ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ບ່າວບຸນກໍຈະໄດ້ຈົບຄລິບລາພີ່ລານ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍບ່າວບຸນກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງພີ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທ ທີ່ໃຫ້ບ່າວບຸນນີ້ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ແລະວ່າເປັນທຸລະໃຫ້ເດີ. ບ່າວບຸນກະຍິນດີເນາະ ທຳຄວາມດີ ແລ້ວກະມີເມດຕາ ບ່າວບຸນຍິນດີສະເໝີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໃຫ້ຖືວ່າບ່າວບຸນນີ້ ບໍ່ໃຫ້ພີ່ເນາະ ຖືວ່າບ່າວບຸນນີ້ເປັນລົບກວນເກີນໄປ ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວບຸນກະຍິນດີສະເໝີເນາະ ບໍ່ວ່າຊິງານເລັກງານນ້ອຍ ງານຫຍັງບ່າວບຸນບໍ່ຕິເນາະ ຂໍໃຫ້ເປັນງານ ແລະພ້ອມຮັບໃຊ້ຜູ້ທີ່ໃຈບຸນໃຈສັດທາ ທີ່ຢາກຊົດຊ່ອຍຜູ້ທຸກຜູ້ຍາກເນາະ ຜູ້ຂາດຜູ້ແຄນ ຢາກຊ່ອຍຜູ້ທີ່ມີຈິດໃຈສູ້ ແລ້ວກະໝັ່ນພຽນຄືນ້ອງໝວຍນີ້ເນາະ. ເພິ່ນໃຈກາຍພ້ອມ ແຕ່ວ່າທາງດ້ານເງິນຄຳບໍ່ພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າສູ້ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຍິນດີນຳເດີເນາະ ທາງພີ່ໃຈດີທີ່ວ່າຄິດຈະຊົດຊ່ວຍນ້ອງໝວຍເນາະ ເພິ່ນມີຄວາມຕັ້ງໃຈສູງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຂໍໃຫ້ນ້ອງໝວຍເນາະ ໃຫ້ໄດ້ເຮືອນຊານຫຼັງງາມ ຊົນເຊົາໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະເຫຼືອແຕ່ເຮືອນນ້ອງໝວຍນີ້ແຫຼະ ຍັງບໍ່ມີຫຼັງຄາເນາະ. ທາງເຮືອນບ່າວພັດເພິ່ນກໍມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ນ້ອງສູ້ໆຕໍ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ຄອຍບຸນວາສະໜາເດີ ມີແຕ່ຫາ
ໂດຍ.
ຄິດເປັນແມ່ຄ້າດີແລ້ວເນາະ ດີ້ນລົນຫາເອົາເນາະ ຊິໄດ້ໜ້ອຍກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂໍໃຫ້ເຮົາໄດ້ມາເປັນກຳໄລ.
ໂດຍ.
5,000 10,000 ເຮົາກໍເອົາເນາະ. ໂດຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນເດີ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືກັນເດີ ທີ່ໃຫ້ຄອຍຕິດຕາມຊ່ອງຂອງບ່າວບຸນສາລະວັນຕະຫຼອດມາ ແລ້ວກໍທີມງານເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຄອມເມັນເຂົ້າມາຢ່າງສ້າງສັນ. ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆ
ສູ້
<laughs> ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງໝວຍຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.